สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค.ได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการคลัง นายเอกวิบูลย์เจริญ ผู้อำนวยการสำนักบริหารการชำระหนี้ และนายณรงค์แก้วเสวตพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเงินกู้โครงการ พร้อมคณะ ร่วมเดินทางเยี่ยมชมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานขับเคลื่อนแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาครั้งที่ 2 ร่วมกับคณะของสสค.ที่นำโดยอาจารย์นครตังคพิภพอาจารย์นพพรสุวรรณรุจิ ผู้ทรงคุณวุฒิสสค.และดร.รุ่งนภาจิตรโรจนรักษ์ นักวิชาการอาวุโสสสค.ณ จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดลำพูน เมื่อวันที่ 8-10 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยวันแรกคณะจากกระทรวงการคลังและสสค.ได้มีโอกาสพบครูผู้ได้รับทุนครูสอนดี ครูวรภาแปงสิริ โรงเรียนชุมชนบ้านป่าก่อดำ และครูนิตยากันทเสน โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ครูผู้ได้รับทุนครูสอนดี ผู้สอนเด็กพิการ เด็กบกพร่องทางการเรียนรู้จังหวัดเชียงราย ที่ทุ่มเทสอนให้เด็กพิเศษสามารถอ่านออกเขียนได้ตามศักยภาพ มีตัวอย่างคือ พี่ล่าเกียรติศักดิ์ทริยะ หนุ่มวัย 33 ปีที่พิการทางร่างกาย แต่ไม่ยอมขอทาน มุ่งเรียนหนังสือจนจบมัธยมศึกษาปีที่ 3 และต่อยอดอาชีพขายลอตเตอรี่ หารายได้ร่วม 20,000 บาทต่อเดือน และน้องบอสปิยพงษ์เกษนา วัย 18 ปี ผู้พิการทางร่างกายจนสามารถเดินและคิดเลขได้ สะท้อนให้เห็นว่าแม้เด็กจะมีความพิการ หรือบกพร่องทางการเรียนรู้ แต่ครูสามารถยกระดับศักยภาพของเด็กได้ หากรู้จักใช้สื่อการเรียนการสอน ที่ตรงตามความต้องการของศิษย์ จนเป็นที่มาของการขยายเครือข่ายครูพิเศษในพื้นที่รอบข้าง เพื่อช่วยกันขจัดความไม่รู้ให้ครูในพื้นที่ร่วมกับศึกษานิเทศต่อไป
วิธีการของเราเนี่ยมองจากปัญหาของเด็กน้องมีปัญหาตรงไหนแก้ตรงนั้น เรามีระบบการส่งต่อข้อมูลตั้งแต่ป.2 มา มีการคัดกรองทำแผนการสอนเฉพาะบุคคลตามอาการ ใครต้องการด้านไหนเราจะให้ด้านนั้น
มาอยู่ที่นี่ประมาณ2 ปีกว่าค่ะ เดี๋ยวนี้ก็พอจะอ่านออกเขียนได้ค่ะระดับหนึ่ง ถ้าเทียบเท่าก็ระดับเด็กป.1 ป.2 แรกสอนให้น้องบอสเขียนกอไก่ขอไข่ พอถึงตอนเย็นกลับบ้านก็ไปดูคุณครูทำไมสอนได้ ดีใจค่ะในชีวิตของเราก็คือทำให้เรามีความหวังขึ้นว่าวันหน้าน้องจะทำอะไรด้วยตัวเองได้มั่ง คือไปที่ไหนก็คงจะไม่ลำบากถ้าอ่านหนังสือได้เขียนได้
จากนั้นคณะจากกระทรวงการคลังและสสค.ได้มีโอกาสเยี่ยมชมโครงการวิเคราะห์เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายในการพัฒนาปรับปรุงและสร้างสมดุลให้กับอาชีพในตำบลแม่ทาขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ทาอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งในโครงการที่ร่วมงานกับสสค.ซึ่งจะได้เรียนรู้เรื่องนวัตกรรมผักกัลยาณมิตรที่ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคได้เข้ามามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนตั้งแต่การผลิตการขนส่งและการกำหนดราคา
โครงการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ชุมชนเพื่อสัมมาชีพที่ตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับเป็นโครงการหนึ่งใน100โครงการของสสคนะครับที่สนับสนุนเรื่องสัมมาชีพโครงการที่นี่มี2กิจกรรมหลักๆเรื่องแรกเป็นโครงการคณะทำงานตำบลเนี่ยจะศึกษาข้อมูลด้านฐานการผลิตฐานกลุ่มอาชีพบัญชีรับจ่ายครัวเรือนเพื่อจะนำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็จัดทำแผนชุมชนกิจกรรมที่2เนี่ยหลังจากวิเคราะห์ข้อมูลข้อที่1แล้วที่ผมว่าเนี่ยนะฮะตัวหนึ่งที่เขาศึกษาก็คือการจัดการเรื่องตลาดแบบใหม่มันจะมีคำใหม่ในโครงการนี้ที่ไม่มีที่อื่นใน100ตำบลเราคือคำว่า CSA แปลว่าผักกัลยาณมิตรหมายถึงการเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคโดยตรงไม่ผ่านคนกลางผู้บริโภคที่มาร่วมโครงการก็ต้องจ่ายเงินค่าสินค้าล่วงหน้าก่อนฮะเช่นฤดูกาลนี้จะกินอะไรตามที่แม่ทามีก็จะ list รายชื่อผักกันแล้วก็จ่ายเงินค่าผักล่วงหน้าตรงนี้เป็นหลักสำคัญของ CSA หรือว่าผักกัลยาณมิตร
สำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนั้นกนกศักดิ์ดวงแก้วเรือนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ทาพร้อมกับกลุ่มคนหนุ่มรุ่นใหม่แห่งแม่ทาได้แสดงให้เห็นความพยายามปรับเปลี่ยนแนวคิดสำนึกรักบ้านเกิดโดยใช้อาชีพเป็นทุนทางสังคมเพื่อให้คนหนุ่มสาวกลับมาทำงานที่บ้านได้ด้วยความภาคภูมิใจโดยให้รุ่นพี่เป็นไอดอลว่าสามารถใช้ชีวิตที่มีความสุขได้แม้จะเป็นเกษตรกร
ผมว่าวิถีชีวิตของแม่ทาเนี่ยจุดแข็งที่เราเห็นชัดตอนนี้ก็คือเขามีความมั่นคงด้านอาหาร เรื่องรายได้เนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่เพิ่มพูนเข้ามา สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือกลุ่มอาชีพต่างๆในตำบลเนี่ยมีการเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
อยากมาต่อยอดสิ่งที่พ่อแม่ทำระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าพี่ๆไปทำงานในเมืองแล้วมีปัญหายังไงเราก็ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับเลยก็ตั้งใจว่ากลับมาบ้าน แต่ว่าอยากจะมาพัฒนาอื่นๆที่มันมีอยู่เรามีสิ่งดีๆอยู่รอบตัวเราเนี่ยจะพัฒนายังไงให้มันเกิดประสิทธิผล แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับเลยตั้งใจว่ากลับมาเลยครับ
แต่ก่อนผมก็ไปทำงานอยู่ในเมืองตอนกลับมาบ้านก็ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้นำหลายๆท่านที่อยู่บ้านครับเราก็ได้ผลสรุปการทำงานตามโรงงานหรือว่าตามบริษัทต่างๆครับคิดว่ามันคงไม่ยั่งยืนครับผมก็เลยลองกลับมาทำงานเกษตรที่บ้านครับงานที่ผมทำครับจะทำในเรื่องเกษตรกรรมยั่งยืนซึ่งจะทำในระบบของอินทรีย์ซึ่งไม่ใช้สารเคมีในสวนนี้ครับจะมี100 กว่าชนิดทำมาประมาณ10 ปีครับรายได้และความเป็นอยู่เราสามารถชำระชดเชยหนี้สินที่เรามีอยู่และได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในครอบครัวและชุมชนได้
<laughs>
ส่วนในวันสุดท้ายคณะจากกระทรวงการคลังและสสค.ได้ไปยังศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนพระธาตุ5ดวง ตำบลวังดิน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นหนึ่งใน 25 ศูนย์ ICT ชุมชนนำร่อง ที่สสค.ได้ทำ MOU ร่วมกับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ที่นี่เองทำให้เห็นว่าปัจจัยความสำเร็จมาจาก 3 ส่วนคือ 1. ผู้นำชุมชนมีวิสัยทัศน์จัดงบประมาณสนับสนุนต่อเนื่อง 2. ความร่วมมือของชุมชน และ 3. ผู้ใช้นำมาสร้างให้เกิดประโยชน์ ดังเช่น ครูกีกี้พรทิพย์กลมดี ที่ใช้สื่อออนไลน์สอนนักเรียน กระยาขาวโสม ที่ปฏิวัติการค้าแบบเดิมมาเป็นการค้าออนไลน์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ICT ไม่ได้มีโทษอย่างเดียว ยังช่วยสร้างเครือข่ายครูและแม่บ้าน ทำให้เกิดการเรียนรู้และอาชีพร่วมกันในชุมชนอย่างยั่งยืน
เด็กได้มาสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมจากที่คุณครูเขาสอนในห้อง ปรากฏว่าจากผลโอเน็ตของเด็กปีที่แล้วต่ำปีนี้เด็กเขามีพัฒนาการเพิ่มขึ้นก็คือสูงขึ้นกว่าปีที่แล้ว 5% ทุกสาระวิชาเลยค่ะจากที่เด็กได้สืบค้นก็คือมันเป็นจุดเล็กๆที่ส่วนหนึ่งที่ทางศูนย์การเรียนรู้ไอซีชุมชนได้เข้าไปช่วยส่งเสริมเขาตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จุดใหญ่เลยทั้งหมดแต่เราก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับชุมชนกับตัวเด็ก อยากจะชวนคุณครูสอนดีเข้ามาร่วมจัดทำกิจกรรมห้องเรียนออนไลน์กับเราซึ่งองค์ความรู้ของคุณครูที่มีอยู่จะได้เป็นประโยชน์กับเครือข่าย ระหว่างชุมชนไปสู่อีกชุมชนนึงโดยผ่านศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนนะคะ
บางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้เลยก็คือเข้าไปหาในอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะคุยงานกับลูกค้ารับออเดอร์หรืออะไรได้ทำให้เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยจากยอดขายไม่มากมายนะ สินค้าก็ไม่ได้สวยงามแบบนี้ ก็คือหลังจากที่ใช้ไอทีแล้วพัฒนาในทุกเรื่องเลย
เด็กมาเรียนมาในนี่ก็ไปส่งผลงานเข้าประกวดได้รางวัลมาค่อนข้างเยอะ ส่วนของชุมชนถามว่ามีผลเยอะไหมมีผลเยอะมากกับคนที่ไม่เคยเป็นคอมพิวเตอร์ไม่เคยจับเลยก็ผู้สูงอายุใช้ได้ก็มีการอบรมต่อเนื่องโดยตลอด
นอกจากนี้คณะกระทรวงการคลังและสสค.ยังได้มีโอกาสพบปะและร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับครูสามารถสุทธะ ครูผู้ได้รับทุนครูสอนดี โรงเรียนบ้านก้อจัดสรร สาขาห้องเรียนเรือนแพ บนเขื่อนภูมิพล อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน แม้มีลูกศิษย์เพียง 7 คน แต่ตลอด 8 ปีที่ผ่านมา ครูมาศไม่เคยทอดทิ้งเด็กๆและชุมชนเรือนแพ
การลงทุนตรงนี้อาจจะไม่คุ้ม ผมมองอย่างหนึ่งว่าการให้โอกาส เด็กสักคนเนี่ย ผมว่ามันคุ้มยิ่งกว่าคุณจะไปทำอย่างอื่นพอวันหนึ่งผมมาเจอแล้วมาเห็นพบเห็นว่าเขายิ่งด้อยกว่าผม โดยที่ไม่มีใครให้โอกาสเขาเลย ตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ผมว่า ผมคิดอยากจะทำอยากจะให้โอกาสเด็กกลุ่มน้อยๆกลุ่มนี้
รวมทั้งป้าสมใจสังคำผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งมาเรียนกับครูสามารถเล่าว่าแม้ตนและชาวแพจะเคยประมาทว่าจะอยู่ได้นานสักกี่เดือนแต่สุดท้ายต้องนับถือความทนทานของครูมาศ
เข้าไปบอกว่าเขาเป็นอาจารย์จะมาสอนนะเราก็ดีใจกันใหญ่เลยกับผู้ปกครองคนอื่นเขาก็ถามว่าจะอยู่กี่เดือนแล้วครูเขาอยู่ได้ไง7 ปีเลยเป็นหมอก็ได้ครูก็ได้ เขาช่วยเหลือชาวแพทุกอย่างของที่มาบริจาคเขาก็ให้ชาวแพหมดเลยก็ประทับใจเขา
ทางด้านนายเอกวิบูลย์เจริญได้เป็นผู้แทนของกระทรวงการคลังกล่าวความในใจถึงการร่วมกิจกรรมหลายวันที่ผ่านมาว่าในฐานะนักการเงินจากกระทรวงการคลังในหลายๆกิจกรรมจากเดิมตนมองเรื่องความคุ้มค่าและมีความยั่งยืนต่อเนื่องหรือไม่แต่พอมาฟังครูสามารถรวมทั้งครูหลายๆท่านพูดแล้วจึงเข้าใจว่าเรื่องแบบนี้ไม่สามารถมองในแง่เศรษฐศาสตร์ได้แต่ต้องคิดถึงเรื่องของโอกาสที่จำเป็นต้องหยิบยื่นให้เด็กๆที่อยู่ห่างไกลยากไร้เช่นกรณีของครูสามารถความเสียสละของครูไม่มีอะไรจะนิยามฉะนั้นโครงการครูสอนดี หากกระทรวงการคลังมีโอกาสก็จะไม่รีรอที่จะสนับสนุนต่อไปอย่างแน่นอน
ผมมาจากกระทรวงการคลังก็คือเป็นนักการเงินนะฮะเพราะฉะนั้นตอนแรกสุดเนี่ยผมก็มองถึงเรื่องก็ถามอาจารย์เสมอเรื่องของความคุ้มค่านะครับซึ่งตอนแรกผมเองก็ยังสงสัยในเรื่องของอาจารย์ สามารถนะครับที่ว่ามีนักเรียนแค่7คนผมก็ยังถามว่าเอ๊ะอย่างนี้มันจะยั่งยืนไหมมันจะต่อเนื่องหรือไม่ยังไงนะครับแต่นั่นคือการมองในแง่ของการเงินในแง่ของเศรษฐศาสตร์แต่เมื่อมาฟังครูสามารถแล้วรู้เลยว่าหลังนี้อย่างเรื่องแบบนี้เนี่ยเราจะคิดในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ไม่ได้เราต้องคิดในเรื่องของโอกาส ที่เรามีเด็กๆที่ยังอยู่ในชุมชนที่ด้อยโอกาสแต่ครูสามารถเนี่ยเสียสละมาเพื่อที่จะให้เด็กเหล่านี้เนี่ยได้รับโอกาสในสิ่งเหล่านี้ซึ่งอันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าในกรณีของครูสามารถเนี่ยผมมองว่าเป็นครูดีที่หนึ่งเลยนะครับคือไม่มีคำนิยามอะไรที่จะพูดอะไรอีกนอกจากคำนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของชุมชน ICT เนี่ยนะครับผมเห็นแล้วว่าชุมชน ICT เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามาถึงตอนแรกเนี่ยผมก็ถามถึงเรื่องความยั่งยืนนะครับเพราะว่าในเรื่องของราชการเนี่ยเห็นแล้วว่าหลายๆที่เนี่ยพอเป็นโครงการที่ไปจากส่วนกลางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอไปแล้วเนี่ยบางทีทำได้แค่ปีเดียวก็จบพองบประมาณไม่มีหรืออะไรไม่มีก็จบนะครับแต่จากการที่ได้มาดู ICT ของชุมชนบ้านตำบลวังดินเนี่ยนะครับเราเห็นเลยว่า ศูนย์ ICT ตรงนี้เนี่ยมันมีประสบความสำเร็จมากและมีความยั่งยืนมากนะครับซึ่งความยั่งยืนอันนี้เนี่ยมันมาจาก3ส่วนในความเห็นของผมหลังจากที่ฟังพวกเราแล้วนะครับก็คือส่วนแรกคือผู้นำชุมชน ก็คือท่านนายกเทศมนตรีตำบลวังดินเนี่ยนะครับก็คือมีวิสัยทัศน์ในการที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ มีการจัดสรรงบประมาณมาอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถสำเร็จเลยได้ถ้าขาดความร่วมมือของชุมชน คือถ้าชุมชนเห็นความสำคัญก็สนับสนุนนายกเหล่านี้มันก็ต้องมาร่วมกันแต่สุดท้ายและท้ายที่สุดนั้นก็คือว่าคนที่ใช้ ICT เหล่านี้และนำมาเป็นประโยชน์อย่างเช่นครูกี้นะครับหรือว่าคุณกัลยานะครับที่ใช้ประโยชน์จาก ICT แล้วแสดงให้เห็นว่าเมื่อ ICT เนี่ยมันไม่ได้เป็นโทษอย่างเดียวเหมือนกับที่เราพูดกันว่าไปเปิดนู่นเปิดนี่แต่เราเอามาสร้างสรรค์ประโยชน์ได้และจากผลสำเร็จที่เอาไปเปิดในเรื่องของการเรียนการรู้การเรียนการหนังสือทั้งหลายนะครับในเรื่องของระบบการเรียนการสอนทางออนไลน์นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของ e-commerce ของคุณกัลยาเนี่ยทำให้เห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์ยังไงและประโยชน์เหล่านี้แหละครับจะต่อยอดให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมมือร่วมใจแล้วก็ส่งพลังให้ ICT ชุมชนแห่งนี้เนี่ยมันยั่งยืนและต่อเนื่องต่อไปแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณประสานด้วยนะครับในฐานะที่เป็นผอ.ศูนย์ไอทีที่ช่วยดูแลแล้วก็อะไรฮะสอนหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกๆคน เพราะถ้าขาดตรงคนที่ดูแลตรงนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าก็จะไปไม่รอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นจากที่ผมเห็นมาทั้งหมดนี่ก็คือว่านี่คือความเข้มแข็งของชุมชนแห่งบ้านตำบลวังดินเนี่ยนะครับที่ว่าร่วมมือร่วมใจกันทุกท่านทุกอย่างมันสามารถเกี่ยวร้อยกันไปได้หมดแม้กระทั่งเอาเรื่องของครูสอนดีมาด้วยผมก็รู้สึกว่า สิ่งที่กระทรวงการคลังสนับสนุนนี้ได้ประโยชน์เกินคุ้มเลยครับเรียกว่ากำไรแบบ เกิน 100% เลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นความต้องการของกระทรวงการคลังที่อยากที่จะไปเห็นภาพของงานที่เกิดขึ้นในพื้นที่ จุดแรกที่เราไปอย่างเช่นชุมชนวัดป่าเกาะดำเนี่ยก็เพื่อให้เห็นว่า ในโลกของการศึกษาเนี่ย เราอาจจะเคยชินกับการศึกษาสายสามัญกับคนปกตินะครับ การสอนกับเด็กพิเศษเด็กพิการเหล่านี้มันมีความยุ่งยากมีความซับซ้อนและต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษอย่างไรใช้ความพยายามอย่างไรจึงจะลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็เพิ่มโอกาสให้นะอยากให้เขาเห็นภาพเช่นนั้น และเมื่อเขาเห็นภาพก็จะมีความเข้าใจยิ่งขึ้น หรือที่เมธาก็ให้เห็นว่าการศึกษากับเรื่องสัมมาชีพเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าหากว่าเราต้องการส่งเสริมให้ ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยมีสัมมาชีพ เราควรจะให้การเรียนรู้นะครับนั่นก็คือว่าประกอบสัมมาชีพบนฐานของความรู้พอไปที่ ICT ก็เพื่อจะให้กระทรวงการคลังเนี่ยได้เห็นว่าเรื่อง ICT นั้นมีเรื่องความสำคัญเป็นความสำคัญอย่างมากต่อการเรียนรู้ยุคใหม่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องการการสนับสนุนนะครับ และการไปพบกับครูสามารถนะครับก็ชี้ให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจน
การเยี่ยมชม ภารกิจที่คุณครูสอนดีของเราที่โรงเรียนปากเกาะดำที่จังหวัดเชียงราย ส่วนกรณีที่2นั้นก็ไปพูดคุยกับคุณครูสามารถซึ่งเป็นโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรสาขาโรงเรียนเรือนแพกระทรวงการคลังได้เห็นทั้งสองภาพนี่ก็คงรู้ว่าในสังคมประเทศเราเนี่ยก็คงจะมีส่วนที่จะ ต้องดูแลพัฒนา เพราะฉะนั้นงบที่สสคจัดให้ ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลังที่จะต้องรับรู้เนี่ยก็เห็นภาพชัดในการที่จะ มีโครงการเพื่อเด็กด้อยโอกาส ส่วนอีก2กรณีนั้นเป็นกรณีของ ICT ชุมชน กับโครงการสัมมาชีพ ในกรณีอย่างนี้นั้นนะเชื่อเหลือเกินว่ากระทรวงการคลังซึ่งก็พูดอยู่เสมอนะครับว่าได้มาเห็นแล้วก็รู้สึกปลื้มใจ รู้สึกที่เห็นว่างบประมาณที่ลงทุนที่สสคจัดสรรไปนั้นนะมันคุ้มค่ากับการลงทุนจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่กระทรวงการคลังกับทางสสคร่วมกันไปพิจารณาไปคิดไปตามดูไปให้กำลังใจแล้วก็เห็นภาพนั้นด้วย
ทั้งหมดถือเป็นเพียงส่วนหนึ่งในหลายโครงการที่สสค.ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการคลัง ในการส่งเสริมและสนับสนุนคุณภาพชีวิตคนในประเทศ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนไทย ผ่านการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ผ่านกลไกสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้ท้องถิ่น สามารถจัดการและแก้ปัญหาตนเองได้อย่างยั่งยืน